สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเซรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันเสาร์มาเจอกันเช่นเคยรีวิวคลิปยาวของเรานะคะ วันนี้นะคะน้องบีนจะมานำเสนอนะคะ เป็นเก๋งสุดหรูดีไซน์สไตล์ผู้บริหารเลยนะคะกับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.0G นั่นเองได้ในส่วนของตัวท็อปไปเลย คันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าออปชั่นนะคะ ล้นๆแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหาความคุ้มของคุ้มของคุ้มต้องคันนี้เลยนะคะ มือหนึ่งป้ายแดงราคาล้านกว่านะคะ เราไม่ขายนะของเราเป็นรถมือสองก็จริงแต่คุณภาพเกรด A แน่นอนเพราะเราคัดเกรดมาให้นะคะคันนี้นะคะ รถปี 2018 ราคาอยู่ที่ 550,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเองอะไม่มัวพูดพร่ำทำเพลงและมาให้ลูกค้าดูในส่วนของ detail ตัวรถกันบ้างนี่โฉมหน้านะ ตัวนี้นะเป็น minor change นะคะ ลูกค้าเป็นโฉมหน้าใหม่ของเขาเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ พิเศษของเขาก็คือมีจุดเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสองฝั่งเลยนะ ซ้ายขวานะคะ ด้านล่างนะคะ ตัดโครเมียมมาให้นะคะ ในส่วนของช่องระบายลมนะ ไม่ได้มาเป็นสีดำทื่อๆอย่างเดียวนะคะอ่ะให้ดูในส่วนของดวงไฟด้านหน้านะคะดวงไฟยังไม่มีคราบเหลืองให้ลูกค้าเห็นเลยใช่ไหมคะรถนะคะคัดเกรดมาให้นะคะ ตัวนี้เป็น VVT นะคะ IW นั่นเองนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมๆนะคะของ Toyota นะคะนี่ในส่วนของยางอันนี้ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง4เส้นเป็นยางใหม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายนอกรอบๆคันกันก่อนนะคะ ลูกค้าในส่วนของขอบประตูนะคะ จะแต่งคาดด้วยโครเมียมให้นะคะ ในส่วนของขอบประตู เพิ่มความโดดเด่นนะ ลูกค้าจะได้ไม่ทื่อๆเกินไปนะคะ มือจับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่จะแต่งโครเมียมมาให้เช่นกันนะคะ เพิ่มความมีลูกเล่นให้นะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคันนี้นะ บอกเลยว่าเป็นดีไซน์ของ ผู้บริหารจริง ๆนะคะ ลูกค้านี่ให้ดูในส่วนของด้านหลัง ดวงไฟดวงโตๆนะคะ อันนี้ยังใช้ได้ดีแน่นอนนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับแคมรี่นะคะ ตัวอักษรนูนโลโก้โตโยต้าและบ่งบอกถึงเครื่อง 2,000 นั่นเอง 2.4 มาพร้อมกับตัว G ซึ่งเป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้า นี่ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างนะคะ แล้วก็ลึกนี่ ด้านในอ่ะ รู้สึกว่าจะเชื่อมกันได้นะคะ ลูกค้า นี่ให้ดูแผ่นพรมนี้ แผ่นพรมนี้ นี่บล็อกแม่แรงนะคะ ยางสเปรย์ยังมีครบนะคะ ลูกค้า ถือว่าครบครันแน่นอนนะคะ หากฉุกเฉินเกิดอุบัติเหตุสามารถใช้ยางได้เลยทันที ขอบกันรอยนะคะ สภาพ 99% ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 2 จุดด้วยกันนะคะน็อตยังอยู่เดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขันนะคะ นี่แผงกันความร้อนก็มีมาให้นะคะอ่ะไปดูในส่วนของ ลืมจุดเซ็นเซอร์มี 4 จุดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันบ้างนี่ มาเริ่มที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังตัวนี้จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ มี ISOFIX เช่นเคยนะคะ บ้านไหนที่มีลูกเล็กนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้เลยนะคะ ด้านหลังนั่งได้นะคะ 2-3 ท่านนะคะ มี belt ให้ทุกจุดนะคะ นี่ ขอบนะคะลูกค้านี่เบาะของเขานะคะข้อดีคือระบายความร้อนได้ด้วยนะลูกค้าค่ะลูกค้าสังเกตนะที่เบาะของเขาจะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นรูๆเนาะ อันนั้นก็คือเป็นเบาะกันความร้อนนะออปชั่นคันนี้คือล้นมากๆเบาะปรับไฟฟ้านะลูกค้านะมีทั้งด้านล่างและด้านข้างๆเบาะเลยนะคะนี่เดือนนี้ได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ3ก้านแบบ2ข้างนะคะ control ด้านหน้านะคะตกแต่งด้วยสีดำนะคะซึ่งเป็น ตัด เนี่ยนะขอสักครู่นะคะขอบนะคะนี่ ในส่วนของ นี่ตัวนี้นะไฮไลท์ของเขาชาร์จแบตได้ ใช่ไหมคะตากล้องของเรา ตัวนี้ชาร์จแบตได้นะคะนี่ช่องเก็บสัมภาระหรือว่าจะใช้วางแก้วน้ำก็ได้ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะเครื่องยนต์นะคะใช้น้ำมันเบนซินนะคะลูกค้านี่ให้ดูขอบยางกันสักนิดนึงนะคะลูกค้าทำไมขายถูกจังแคมรี่นะคะลูกค้าขายแค่ 559,000 บาทเท่านั้นเองให้ดูนะคะรถเคยชนมาหรือเปล่าไม่เคยนะคะรถที่ร้านรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะลูกค้าสามารถนำไปตรวจศูนย์ได้เลยคันนี้นะคะมีประวัติเช็คศูนย์ให้ด้วยนะคะเพิ่มความมั่นใจให้คุณลูกค้าไปอีกหนึ่งระดับนั่นเองนะคะ ประวัติดีฟรีดาวออกรถง่ายนะคะคุณลูกค้าค่ะหากสนใจก็สามารถโทรหาน้องบีนได้เลยนะคะที่เบอร์ 0931321903 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะ 0931321903 นะคะคุยเอกสารกันก่อนได้นะคะออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะลูกค้าค่ะสนใจแล้วนะคะอยากได้รถเก๋งขนาดใหญ่เครื่องยนต์ 2,000 นะคะแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะลูกค้านะคันนี้ราคาแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆต้องจัดแล้วแหละคันนี้นะคะวันนี้นะคะน้องบินก็ขอตัวลากันไปก่อนหากสนใจอย่าลืมติดต่อมานะคะ คันนี้อย่าลืมอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะลูกค้านะมีบริการส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยค่ะคิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทยคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย